เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายคลิปก่อน สวัสดีครับตาอี๊ดพาเที่ยวครับ น้ำอ้อยสด โอ้ น่ากินเท่าไหร่ขายขวดเท่าไหร่พี่
ขวดสิบบาท
ทำเองเลยบ่
ครับทำเองคั้นเอง
คั้นเองเลย ดูครับ น่ากิน
ของเอ่อพันธุ์สิงคโปร์
พันธุ์สิงคโปร์โอ้สายน้ำผึ้ง
ครับสิงคโปร์
หวานหอมชื่นใจ มาซิมเด้อหนึ่งขวด เปิดไว้เปิดไว้โฆษณาให้นี่
อ๋อโฆษณา ครับ
ครับ เอาไปเบิ่งได้เห็นเจ้าของ
ขอบคุณครับผม
ยูทูบ ครับ
ครับ
เจ้าของน้ำอ้อยสดครับ น่ากิน มีหอดกล้วยมาขาย อันนี้ข้าวไรเบอรี่บ่
ไรเบอรี่ครับ
ไรเบอรี่
แต่ว่ามันมีเม็ดปน
อืม
ครับเป็นราคาย่อมเยาสามสิบห้าบาท
โอ้
ครับ
กินดีได้นี่ตะกี้ซื้อของตาชัยที่ละสิบโลนะ
ครับนุ่มดีเด้
ครับ อ้อยสดร้อยเปอร์เซ็นต์ขอบคุณมากนะครับ